โคตรชอบเลยประโยคนี้ดูไปดูหนังมานะเพื่อนเจียนไปหาดูโปรเจกต์อดันเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ย นายมีคนดูแลนาย แต่อย่ามาบอกแม่ว่า มีคนดูแลใคร คือแม่เนี่ยไม่มีคนดูแลเว้ยนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นอย่ามาทำรู้ดีโอเคป่ะจบ นี่ ประโยคมันบอกว่านายมีแม่ดูแล แต่แม่นายไม่มีใครดูแลเพราะฉะนั้นน่ะเจียนจึงดูแลจุมตรี เหมือนว่าจุมตรีเนี่ยมีพ่อมีแม่เข้าใจป่ะปะโถ นี่ หัดเล่นกับ ใครก็ได้ที่เคารพ แบบเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานน่ะเหมือนกับที่เราได้เคยจากพ่อกับแม่เลี้ยงเราเล่นกับเราอ่ะ เล่นมันหมดพาเดินเล่นเล่นหัวเล่นหาง ทั้งกลางทั้งตัวเล่นเข้าไปให้สนุก โถ ลืมได้ไงว่าเคยเล่นกับพ่อแม่แล้วไม่คิดเลยว่า เขาจะอยากเล่นกับใครบ้างพ่อแม่เขาไงปู่ย่าตายายไง นี่มันบ้านเจียนเข้าใจเปล่าวัฒนธรรมเจียนคอรสอนฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องไปเดือดร้อนทั้งตรงทางอ้อมโลกนี้จะได้น่าจะช่วยไม่มาริโคชนี่